อาหารที่ช่วยเรื่องผมบางศีรษะล้าน JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย หลายๆคนนะคะ เราแค่แก้ปัญหาด้วยวิธีการทานอาหารให้ดีอะค่ะ ผมบางศีรษะล้านเราก็ดีขึ้นแล้วนะคะ คำถามคือเราอาหารอะไร อาหารพวกนั้นก็คืออย่างแรกเลยโปรตีนค่ะ โปรตีนต้องถึง เพราะยังไงคือเส้นผมเราเนี่ยมันเกิดจากโปรตีนแน่ๆ การทำงานทุกอย่างอะนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาเนี่ยก็คือเอ่อเขาเรียกว่าเกลือแร่หรือว่าวิตามินที่ใช้ในการสร้างผมทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัววิตามินซีอ่าวิตามิน บี ห้า หรือว่าไบโอตินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีสังกะสี แล้วก็มีกำมะถันก็คือตัวซัลเฟอร์นะคะ แล้วก็จะมีซิลิคอนอย่างเงี้ยค่ะ พวกเนี้ยก็จะเหมือนเหมือนเป็นส่วนช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการทำให้ผมเราเนี่ยแข็งแรง แล้วก็จะมีสารอาหารอีกหลาย ๆ อย่างที่สามารถที่จะช่วยได้นะคะ แต่นั้นก็จะเหมือนกับมีวิจัยเนี่ยบางตัวก็วิจัยเยอะ บางตัวก็วิจัยน้อย แต่ที่พูดไปตั้งแต่แรกอันนั้นเนี่ยช่วยเรื่องผมแน่ ๆ นะคะ เราลองทานดูจะจากอาหารก็ได้ จะจากตัวอาหารผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรก็ได้ที่เราหาได้นะคะ ก็ลองรับประทานดูค่ะ แล้วจะทำให้ผมบางศีรษะล้านเนี่ยค่อยๆดีขึ้นแน่ๆ แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาเนอะเพราะเวลาที่เราจะทานอะไรเข้าไปสักอย่างหนึ่งอะค่ะ มันไม่ใช่แค่ว่าแบบ ทานวันนี้พรุ่งนี้ได้เลย เพราะปัญหาหลาย ๆ ปัญหาค่ะ มันเกิดมานานแล้ว การที่เราจะแก้มันเนี่ย เราอาจจะต้องเอ่อเหมือนกับใช้เวลากับมันอย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะหนึ่งเดือนสองเดือน ก็อาจจะต้องทำพวกนี้ค่ะ ให้อย่างต่อเนื่องเนาะอย่าเพิ่งคาดหวังผลเร็วนักนะคะ การดูแลร่างกายอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่เราต้องทำทุกวันไปเรื่อยๆ จนเราจบชีวิตเลยค่ะ เราจะได้มีสุขภาพที่ดีอยู่กับเราแบบนี้ไปนานๆนะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ